นะครับเป็นรูปสัตว์ต่างๆทั่วโลกเลยนะครับผม
แต่ถ้าที่ผ่านขึ้น นะ คือ น่าจะเป็นผอเงาอ่ะ
และจุดนี้ด้านซ้ายนะครับผม
เฉย
พิธีกวนเกษียรสมุทรนะครับผมที่เราจำลองมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
อ่ะแล้ว เขายกเลิกระเบียบเขาจะประกาศใหม่อ่ะ
ถัดไปก็ตึกมดนะครับผมด้านซ้ายมือตึกสูงๆอยู่หน้าห้องอาหารพระพึงนะครับผม
ที่สั่งอะไร
ตึกมดก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของสวนนงนุชนะครับที่มีมดมากกว่า สามพัน ตัวนะครับอยู่ด้านบนมดทุกตัวเปรียบเสมือนพนักงานสวนนงนุชนะครับที่มีมากกว่า
อะไรนะพี่มด
สามพันคนนะครับ ถัดมาพิพิธภัณฑ์รถท่านประธานนะครับด้านขวามือในชั้นสองนะครับผมมีรถโบราณรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถแปลกๆมากมายเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคาเฟ่แมวด้วยนะครับผมอยู่ด้านใน
ทะเบียนทะเบียน
ถัดมาก็เป็นองค์พระสำคัญสำคัญทั้งหมดห้าประเทศนะครับผมอยู่ด้านขวามือ ส่วนฝั่งด้านซ้ายก็คือเจดีย์สิบสองราศีนะครับผม
ตอนนั้นที่ผมตามพี่อะไร
ถัดมาคือสวนบอนไซนะครับด้านซ้าย ส่วนฝั่งขวามือนะครับปกติจะเป็นจุดถ่ายรูปจุดชมวิวของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับต้องเดินผ่านสะพานสกายวอล์คขึ้นไปด้านบนนะครับผม
แล้วถ้าเรามาเองเราต้องเดิน
สะพานสกายวอล์คของเราก็เชื่อมต่อกันเกือบทั่วทั้งสวนนะครับมีความยาวเฉลี่ยแล้วประมาณห้ากิโลเมตรเลยนะครับผม
อ๋อโน่นเดี๋ยวด้วยนะ น้องปี๊บไปมาปะ เออ มาอยู่ละเป็นปีแล้ว ปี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 แล้ว ปี
ครับแล้วถัดมาด้านขวานะครับสโตนเฮนจ์นะครับผมที่เราจำลองมาจากสโตนเฮนจ์ประเทศอังกฤษนะครับอันนี้
เหลือสิทธิชัยคนเดียวนะที่เป็นผู้ชาย ไปอยู่กลับไปอยู่ ไปอยู่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ การมา ศักดิ์สิทธิ์ที่
แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ
ศูนย์อาชีพอ่ะ
สวนปาล์มนะครับผม
ศูนย์ศูนย์อาชีพ
ส่วนไฮไลท์ของสวนนงนุชเราอีกจุดหนึ่งก็คือต้นมะพร้าวทะเลนะครับผมต้นตัวเมียที่ออกลูกแล้วนะครับผมในกรงสีดำด้านขวามือแล้วก็ด้านซ้ายมือก็มีนะครับผมใช้เวลาถึงสามสิบปีนะครับผมถึงจะออกลูกนะครับ แล้วก็ใช้เวลาต่ออีกเจ็ดปีนะครับแต่ละลูกถึงจะสุกนะครับผมนำเข้ามาจากหมู่เกาะซีเชลนะครับแถวคาบสมุทรอินเดีย
อ๋อที่ ที่เป็นข่าวดังๆเลยนะ ไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วพี่ต้น
ออกลูกรอเจ็ดปี
ตรงนี้นี่ จะไปยัง
และถัดมาก็กล้วยไม้เพชรหึงนะครับผมกอใหญ่ๆด้านขวามือนะครับผม หนึ่งปีออกดอกครั้งเดียวนะครับผมช่วงต้นฤดูฝนนะครับผมจะได้ชมดอกเพชรหึงนะครับ และต่อมาก็เป็นสวนไม้ด่างนะครับผมด้านขวามือ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนไม่ตรง
ครับและตั้งแต่จุดนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับผมรวมกับด้านหน้าของเราด้วยนะครับเป็นโซนเนอร์เซอรี่นะครับผม เป็นเขตห่วงห้ามทั้งหมดเลยนะครับเราไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินเข้าชมสวนนะครับ ยกเว้นหมู่คณะหรือว่าลูกค้าทั่วไปที่มีบัตรนั่งรถรางนะครับผมก็สามารถนั่งรถเข้ามาชมได้นะครับโซนนี้ แต่จะไม่อนุญาตให้ลงเดินถ่ายรูปด้านในนะครับผม
บอกว่าอุ้มไปเลย อุ้มไป อุ้มต้นไม้
อย่างเช่นจุดนี้ด้านซ้ายมือนะครับเราเรียกว่าเนอร์เซอรี่ต้นปาล์มนะครับผม สวนนงนุชของเรามีพันธุ์ปาล์มนะครับที่สะสมไว้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ชนิดเลยนะครับผม และถัดมาที่เห็นใบสวยๆใบหลากสีด้านซ้ายมือนะครับเป็นต้นโกสถนะครับ
เอาไปกระถางไว้เลย
ส่วนด้านขวานะครับผมตรงนี้ก็เป็นต้นชวนชมทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมีแบบโชว์รากโชว์ลำต้นนะครับสำหรับชวนชม ตอนนี้ก็กำลังทยอยออกดอกนะครับผมเมื่อหมดฝนนะครับ ส่วนที่อยู่ในกรงสีดำด้านซ้ายนะครับเรานำเมล็ดของมะพร้าวทะเลนะครับมาเพาะพันธุ์ไว้นะครับที่เห็นเป็นตรงนี้เป็นกะลาของเขานะครับกะลาเขาจะเป็นรูปร่างแฝดนะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือกะลาก้นสาวนะครับผม
แล้วที่ปีออกลูกออกลูกรออีกสิบปี
ถัดมาสวนโป๊ยเซียนนะครับด้านขวามือ
เหมือนเมื่อนั้นที่ไปดูไหมพี่อาลี
อืม
เปิดขา
ที่เอ่อทุ่งพญา